ท่านพี่น้องที่รับชมการถ่ายทอดสด อยู่ที่ บ้านทุกท่าน และก็พี่น้องสื่อมวลชนที่มา ทำการ ถ่ายทอดการปราศัยทางออนไลน์ ในอดีตนั้นมีการพูดกันว่า เผด็จการ นั้นโง่เสมอ นั่นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สิบ หก ต่อมาถึงปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า แต่วันนี้ น้องๆเยาวชนคนหนุ่มสาวได้บัญญัติศัพท์หนึ่ง เป็นอักษรย่อที่บอกว่า ผู้นำโง่ เราจะตายกันหมด กลายเป็นเรื่องจริงท่านทั้งหลายครับ เรามีนายกรัฐมนตรี เรามีคณะรัฐมนตรี ที่มีอาการเหมือนคนคล้ายฉลาด เราตกอยู่ภายใต้การบริหารประเทศของบุคคลคณะบุคคลที่มีอาการคล้ายฉลาด แล้วเราจะรอดหรือครับท่านทั้งหลายครับ ไม่มีทาง ผมจึงกราบเรียนกับพี่น้อง ที่อยู่ทางบ้านว่า วันนี้ การแก้ไขปัญหา การระบาดของไวรัสโควิดนั้น ถือว่าล้มเหลวไปแล้วล่ะ จะมาสาธยายจะมาอธิบายจะมาบูรณาการอย่างไร ประชาชนไม่เชื่อถือ เพราะประชาชนเห็นตำตา ว่าการแก้ปัญหาของพลเอกประยุทธ์นั้น ล้มเหลว ประชาชนเห็นประชาชนทราบว่าคนติดเชื้อโควิดนั้น นอนรออยู่บ้าน บางคนนอนรออยู่ห้าวัน ถึงได้ไปโรงพยาบาล บางคนรอเจ็ดวัน บางคนต้องเสียชีวิต คาบ้านตัวเองที่นอนรอให้คนมารับไปโรงพยาบาล มันถือว่าล้มเหลวที่สุดแล้ว ไม่มีรัฐบาลชุดไหนตั้งแต่มีประเทศไทยมาจะเห็นค่าชีวิตของประชาชนในชาติตัวเอง ไร้ค่าเช่นนี้ ท่านทั้งหลายครับ แล้วกระบวนการของพลเอกประยุทธ์ ที่บริหารชาติบ้านเมืองแก้ปัญหาไวรัสโควิดนั้น ใครต้องรับผิดชอบ เรื่องจริงก็คือว่า หลังการระบาดของไวรัสอู่ฮั่นเข้ามา พลเอกประยุทธ์ ได้รวบอำนาจการบริหารจัดการทุกสิ่งอย่าง มาไว้ที่กำมือตนเอง ออกพระราชกำหนดฉุกเฉิน ประกาศใช้ ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านทั้งหลายครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อำนาจการแก้ไขปัญหาการระบาดของไวรัสโควิด อำนาจการป้องกันการระบาด อำนาจการฟื้นฟูวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดจากไวรัสโควิด อยู่ในกำมือของพลเอกประยุทธ์ทั้งสิ้น พลเอกประยุทธ์จะมาตีหน้าเศร้า เล่าความเท็จ ไม่มีใครในประเทศนี้เชื่อพลเอกประยุทธ์อีกแล้ว พลเอกประยุทธ์ ออกพระราชกำหนดออกพระราชบัญญัติกู้เงินหนึ่งล้านล้านบาท ผมนึกตั้งประเด็นไว้ว่าวันนี้ เงินแก้โควิดหายไปไหน ใคร อมเงิน แก้โควิด หนึ่งล้านล้านบาทนั้นท่านทั้งหลายครับ เยียวยาประชาชนหกแสนล้านว่าไป ฟื้นฟูเศรษฐกิจอีกสี่แสนล้านมาลดลงเหลือสามแสนห้าหมื่นล้านบาทว่าไป แต่วันนี้ผมจะชี้ให้เห็นว่าคนอย่างพลเอกประยุทธ์นั้นไร้ประสิทธิภาพ ลูกน้องพลเอกประยุทธ์ชื่ออนุทินก็ไร้ประสิทธิภาพ เงินที่นำมาใช้ ในการดูแลสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชน มาแก้ปัญหาโควิด ตัดจากหนึ่งล้านล้านบาทที่กู้ ที่คนไทยต้องทำมาหากินและเสียภาษีไปนั้น ตัดมาดูแลประชาชนแค่ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท ใน สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทนั้นท่านทั้งหลายครับ แบ่งเป็นห้าหมวด หมวดที่หนึ่งก็คือการเตรียมความพร้อมของสถานพยาบาล หมวดที่สองค่าตอบแทนบุคลากรทางการแพทย์ หมวดที่สามบำบัดรักษาป้องกันและควบคุมโรค หมวดที่สี่ก็คือการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ หมวดที่ห้า รับมือสถานการณ์ฉุกเฉิน ท่านทั้งหลายครับ เงิน สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท ขออนุมัติไป ทั้งหมด สอง หมื่นสี่พันเก้าสิบแปด ล้านบาท ขอเงินจาก สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทอนุมัติไป สองหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท แต่ความเป็นจริงท่านที่เคารพครับ ไร้ประสิทธิภาพสูงสุด เงินที่อนุมัติไป สองหมื่น ล้าน เบิกจ่ายจริง ห้าพันหกสิบสาม ล้านบาท เหลืออีก สองหมื่น เหลืออีก หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทยังไม่เบิก ทำไมครับ ไม่มีเงินให้เบิก หรือไม่รู้จะเบิกไปอย่างไร เบิกไปทำอะไร เมื่อเรามาดูท่านครับ เตรียมความพร้อมของสถานพยาบาล หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านบาท ท่านทั้งหลายเชื่อไหมครับ เตรียมความพร้อมของสถานพยาบาลไปเตรียมเตียงไปเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือไปปรับปรุงโรงพยาบาล ทั้งโรงพยาบาลรัฐ ทั้งโรงพยาบาลสนามท่านทั้งหลายครับ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์อนุมัติ ศูนย์บาท ศูนย์บาทจาก หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านบาท พลเอกประยุทธ์อนุมัติให้ศูนย์บาท มาดูประเด็นค่าตอบแทนบุคลากรทางการแพทย์ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท เบิกไปครับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาท ไม่เป็นไร บำบัดรักษาโรค ป้องกันและควบคุมโรค สามพันสิบสอง ล้านบาท ก็เบิกไป สองพันสามร้อย ล้าน ส่วนการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ซื้ออะไรครับ ทั้งออกซิเจน ซื้อเครื่องมือ ซื้ออุปกรณ์ ซื้อยาด้วย สองพันเจ็ดร้อยหก ล้านบาท รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ให้เงินไปใช้จริงๆแค่ หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาท มันน้อยมากครับ และเรื่องรับมือสถานการณ์ฉุกเฉิน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท ท่านทั้งหลายครับ ไม่ต้องแปลกใจเลย ทำไมเราโทรไปที่ หนึ่งหกหกแปด ถึงไม่มีคนรับ ไม่มีคนรับสาย เพราะมีแค่ ยี่สิบ คู่สาย เมื่อสื่อมวลชนไปถ่ายที่ว่าทำงานกันอย่างไร ถึงไม่มีคนรับสาย เห็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิงนั่งอยู่บนโต๊ะ มีโทรศัพท์อยู่เครื่องหนึ่ง มีกระดาษวางอยู่ข้างหน้า รับโทรศัพท์ไป มือเขียนไป ใช้ปากกาจดรายละเอียดไป คอมพิวเตอร์ไม่มีสักตัวเดียว เงิน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท พลเอกประยุทธ์ให้ใช้แค่ ห้าสิบห้า ล้านบาท ท่านทั้งหลายครับ เงินอีก สองหมื่น กว่าล้าน ก็ยังไม่ให้เขา อนุมัติไป สองหมื่น กว่าล้าน ก็ให้ใช้แค่ ห้าพัน กว่าล้าน จึงมีคำถามว่า เงินไปไหน มีเงินไหม หรือมีแต่ตัวเลข ถ้ามีเงิน แสดงว่าภูมิปัญญาของพลเอกประยุทธ์นั้น ไม่มีเลย แล้วที่เจ้าสัว ทั้งหลายที่มาบอกว่า วันนี้พลเอกประยุทธ์มาถูกทางแล้ว ใช่ครับ ผมบอกท่านที่เคารพทั้งหลายที่อยู่ที่บ้านเลยว่า พลเอกประยุทธ์พาประเทศของเรามาถูกทางแล้วแน่นอน เพราะทางข้างหน้าที่พลเอกประยุทธ์ กับอนุทินกับคณะรัฐมนตรีจะพาคนไทย หกสิบแปด ล้านคนเดินไปข้างหน้านั้น จุดหมายปลายทางคือป่าช้า เขาจะพาเราไปที่ป่าช้า เมื่อไปถึงป่าช้าท่านทั้งหลายครับ ไม่ฝังก็เผา ผมจึงตั้งคำถามกับท่านว่า ถ้าพลเอกประยุทธ์ เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป โควิดก็ไม่หยุดระบาด ประชาชนก็ตาย ถ้าต้องการให้โควิดหยุดระบาด ต้องการให้ประชาชนมีชีวิตรอด ฟื้นเศรษฐกิจได้ มีทางเดียวครับ ประยุทธ์ต้องออกไป ประยุทธ์ออกไปคือบันไดก้าวแรกที่จะป้องกันประเทศให้หยุด วงจรหายนะที่พลเอกประยุทธ์สร้างไว้ ดังนั้น สามัคคีประชาชน เพื่อประเทศไทย มาถูกทางแล้ว ทางของเราคือต้องเอาประยุทธ์ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้ได้เร็วที่สุด เอาพวกไร้ประสิทธิภาพ เอานายกรัฐมนตรีที่มีอาการคล้ายคนฉลาดออกจากตำแหน่งเร็วที่สุดครับผม ขอบพระคุณมากครับ